เราก็อยู่กับผู้โชคดีอีกเหมือนเคยครับนะที่เล่นเกมนะครับกับเราได้นะครับมาเที่ยวกับผมนะครับเป็นครั้งแรกนะครับก็กำลังจะพาน้องนะครับไปเที่ยวมาเก๊าโดยที่แบบว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับบางทีก็หลงทางนะบางทีอ่ะก็กลับโรงแรมไม่ถูกนี่ครับเขาอยู่กันแบบนี้นะครับทุกคนครับ เครื่องเขาก็เลิศนะกูนึกว่าโม่ปูนเนี่ยตอนแรกอ่ะพี่พามาเที่ยวภูเก็ตแล้วเนี่ยเมืองเก่าภูเก็ตสีเหมือนกันเด้เลยมึงนี่เขาจะไปโบสถ์ให้ได้ครับนี่ฮะ
มาทั้งทีก็ต้องเป็นแลนด์มาร์คสิ
เออแลนด์มาร์กอะแลนด์มาร์กก็แลนด์มาร์ก
มาเก๊า
ใช่
คน
มามาทำบุญกฐินเหรอพวกมึงหรือกันอะไรเนี่ย
คนเยอะในโลก
โอ้โหดูคนดิโหอันนี้คือสวยมากครับนี่ก็คือประตูครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นครับเขาก็จะมีไฟนะครับเปิดแบบสวยงามนี่ครับก็เป็นเหมือนกับสุสานด้วยเป็นอะไรด้วยแหละเนาะนี่ก็เป็นโครงกระดูกครับทุกคนครับนี่ครับโอ้โหสวยมาก
อี พี นี้อาจมีคำไม่สุภาพเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม จึงไม่เหมาะสมกับท่านที่ไม่สามารถฟังคำไม่สุภาพได้ ดังนั้นท่านควรกดข้ามหรือไม่รับชมนะครับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเพิ่มทรัพย์นะครับกับการท่องเที่ยวที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไปคนเดียวครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายครับเราก็อยู่กับผู้โชคดีอีกเหมือนเคยครับนะที่เล่นเกมนะครับกับเราได้นะครับมาเที่ยวกับผมนะครับเป็นครั้งแรกนะครับใครที่อยากจะโชคดีแบบนี้หรือโชคร้ายวะเออ
ไม่รู้
เออก็สามารถที่จะมาร่วมสนุกใน Open Chat ของเราได้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่มาเก๊าอยู่และเราก็กำลังจะพาน้องนะครับไปเที่ยวมาเก๊าโดยที่แบบว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับก็น้องก็ช่วยบ้างผมก็ช่วยบ้างนะฮะอันนี้เรามาในโซนของเมืองเก่าครับทุกคนแล้วก็เป็นย่านของคนที่เขาอยู่อาศัยจริงๆอ่าโรงแรมที่เราพักเนี่ยใครยังไม่ได้ดูนะไปดู อี พี ก่อนหน้านี้เพราะอะไรรู้ปะเพราะเป็นโรงแรมที่เขาถมที่แล้วเป็นแบบเมืองใหม่แต่ตรงนี้เป็นที่ที่อยู่นะครับเมืองเก่าเนี่ยมันจะมีสองคือจริงๆมันมีทั้งหมดสี่โซนนะสี่โซนตรงนี้เราอยู่ตรงกลางนะครับนะเป็นเมืองเก่าตรงกลางครับก็คือเป็นเขตชุมชนเก่าเลยแล้วเขาก็ถมนะครับแล้วก็มีอีกด้านหนึ่งก็เป็นเมืองเก่าอีกเช่นกันนะครับนะฮะนี่ก็เป็นสภาพครับทุกคนครับนะฮะสภาพหน้ามันที่เหนื่อยนะครับนะเดินทั้งวันนะครับนะฮะแล้วนี่ก็สภาพหน้าผมด้วยครับที่เหนื่อยมากนะครับนะฮะเดินชมเมืองไปเลยครับทุกคนครับก็คือง่ายๆนะครับแล้วเราจะไปโผล่อีกทีก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยมีร้านแบบซารอนเสริมสวยดูดีมีฐานะอาหารทะเลนี่ในซอยนี้เยอะมากเลยเนาะเออมีสีกัปตันด้วยนะครับ <laughs> กูก็รีวิวให้หมดนะทุกอย่างเนี่ยเดินเดินเราก็เดินซอกแซกกันไปครับที่นี่มันเป็นเมืองผมคาดว่านะครับมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นแบบอ่าเป็นบล็อกอะเพราะนั้นมันจะเดินต่อเนื่องกันได้หมดนะครับปรากฏว่าเดินไปปุ๊บเป็นไงอุ้ยเราได้ไหว้พระหน่อยปรากฏว่าเดินต่อไปปุ๊บเป็นไงซอยตันได้เดินกลับออกมาอีกเหมือนเดิมเออนี่ก็เป็นซอกของเมืองครับ มากับพี่ก็อย่างนี้แหละคือ ก็ต้องซอกแซกไปแล้วมันก็จะไปเห็นวิถีอะไรอีกนะ บางทีก็หลงทางนะบางทีอ่ะ <laughs> ก็กลับโรงแรมไม่ถูกนี่ครับเขาอยู่กันแบบนี้นะครับทุกคนครับ
ระเบียงเหรอ
ฮะ
ระเบียง
เออมันต่อออกมาระเบียงเหมือนกับต่อออกมาทำไอ้นี่ไว้ทำตากผ้าเฉยๆไว้มึง เนี่ยเขาก็อยู่กันเป็นซอกอย่างนี้นะ นี่เห็นไหม อ๋อ ที่นี่ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ หมายถึงที่พักอะไรต่างๆหมายถึงว่า ตันครับ
อ่ะ ไม่ตานไม่ตันนะครับ
มันต้องมีสิ นี่แหละเออเขาก็อยู่กันแบบนี้นะครับทุกคน
สภาพความเป็นจริง
อ่าตันแล้วครับ ตันจริงๆครับ ตัน โอเค อ่าเนี่ยจะมีที่ไหว้พระแบบนี้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมครับขอให้ลูกหลานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานขอให้คนรักคนชอบคนชื่นชมในผลงานของลูกหลานนะครับขอให้คนที่ดูเพิ่มทรัพย์เที่ยวคนเดียวเฮงเฮงปังปังในปีนี้ใครโชคร้ายขอให้โชคดีสาธุใครสาธุก็ขอให้ได้พรนี้ไปนะครับช่วงตรุษจีนด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอให้ถึงแสนซับเร็วๆนะครับขอแบบนี้มานานแล้วถ้าท่านได้ก็คือจะดีมาก เฮ้ยเราถ่ายรูปตรงนี้กันไหมสวยเนาะ เท่ไหม เออ
เอ้า
เราไปถ่ายที่แฟลตคลองจันทร์ก็ได้เนาะ
<laughs> เหมือนกันใช่ไหม
เนาะ เออเหมือนกัน สวยนะ โอ้โหกูเหมือนเดินขึ้นเขาเลยมึง นี่ครับที่เรามาตะกี้ครับซอกซอย เดี๋ยวโผล่ไปตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนทำมาหากินแล้วนะครับทุกคนครับโซนด้านในก็จะเป็นโซนคนอยู่จริงๆนะฮะทุกคนถ้าเราอยากกินอาหารแบบพื้นเมืองนะเข้ามาด้านในนี่คือถูกมากเลยนะครับอืมหมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบกับข้างนอกนะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับเมืองอื่นก็คือก็แพงอยู่เนี่ยอย่างตรงเนี้ยก็จะเป็นร้านคน ที่เขามากินกันเนี่ยฮะแบบนี้ฮะ โอ้ร้านนี้เลิศอ่ะ อ๋อ ขนมทาร์ตไข่นี่คือที่นี่คือเกือบทุกร้านครับนิยมใช่เป็นที่นิยมเป็น rare item ของที่นี่
ถ้าใครวางแผนนะครับจะมาที่นี่นะครับนะมาหลายวันก็ดีนะครับเพราะว่าเราได้เดินซอกแซกนะครับทุกคนครับมีคาเฟ่มีร้านอาหารเยอะมากๆที่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับก็เดินไปชิมไปนะครับต่างๆนานาครับเดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่าที่นี่มันคือตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะชี้จุดให้นะครับตอนนี้ก็คือแบบเดินเก๋ๆครับอ่ะไปดูต่อดีกว่าว่ามีอะไรอีกครับ
ถ้าใครสนใจความจอแจวุ่นวายนะฮะแล้วก็มีร้านค้าร้านขายกลางวันนี่คือแบบฉ่ำนี่ก็คือมาอยู่แถวเมืองเก่านะแต่ถ้าเป็นเราแนะนำเราก็ยังบอกว่าไปอยู่เมืองใหม่ตอนคืนเที่ยวแล้วก็กลับได้เลยแต่คือกลางวันเราสามารถมาที่นี่ได้นะไม่ไกลนะฮะนู่น
อาหารเยอะนะที่นี่เนี่ย
ใช่ก็อาหารเยอะก็ซอกซอยก็คือเยอะแล้วก็ของขายก็เยอะกว่าแน่นอนครับ ตอนนี้เราข้ามฮะ ตรงนั้นก็ถึงละ นี่ครับถึงแล้วครับเมืองเก่าของเราอยู่ด้านหน้าครับทุกคน เราจำสตาร์บัคนี่ได้ทุกคนมาถึงแล้วครับตรงเมืองเก่าตรงนี้นะครับอ่า อี พี ที่แล้วเราก็แบบโฉบโฉบมานะครับนะฮะ เราข้ามถนนเราต้องข้ามตรงที่แบบมีทางข้ามทันไหม ไม่ทัน อีตึงก็ไม่ตามกูเลย มาถึงแล้วครับตรงนี้ครับวุ่นวายสับสนวันนี้วันอะไรวะ วันพุธขนาดวันพุธนะนี่ครับตรงนี้แต่ก่อนเนี้ยมันเป็นน้ำพุนะครับทุกคนครับเขาก็ปิดน้ำพุไว้แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับเป็นตรุษจีนครับนี่ครับก็แต่ก่อนเป็นน้ำพุไง PermSap เที่ยวคนเดียวเขาศึกษามา
เอาเหรอ
เออ PermSap เที่ยวคนเดียวนี่พามาเนี่ยที่พากระหลงไปตะกี้ นั่นแหละอันนี้ไม่รู้
อ๋อ อันนี้ศึกษาอยู่ใช่ไหม
เอออันนี้ศึกษาอยู่นี่ไงมันเป็นน้ำพุเก่าแล้วก็ตอนนี้เขามาทำแล้วก็กลางคืนเนี่ยเขาเปิดไฟใช่ไหมแล้วนี้มันก็จะหมุน หมุนไปนี่รางมันเห็นไหมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เขาจะหมุนไปตรงนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าครับมีของขายใครอยากกินเนี่ยเกาลัดก็มาตรงนี้นี่ร้านนี้เกาลัดขึ้นชื่อ มีของฝากด้วยเออหมายถึงถ้าเราไปกวนตีนเขามีของฝาก
อ๋อ
เออ
ไม่มีขายของฝาก
นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกาลัด อืมนี่มีถุงเล็กถุงใหญ่นะฮะโอ้เครื่อง เครื่องเขาก็เลิศนะคุณนึกว่าโม่ปูนเนี่ยตอนแรกอ่ะ เออนี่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 เห็นไหมเลิศนะเลิศนางเลิศนางเลิศอันนี้ก็คือจะซื้อที่ติดนะครับนะตั้งแต่นั่งเครื่องมาจากไทยแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับนะพี่พามาเที่ยวภูเก็ตแล้วเนี่ยเมืองเก่าภูเก็ต สีเหมือนกันเด้เลยมึงนี่ตรงนี้ก็มาถ่ายรูปกันเออเมืองเก่าภูเก็ตนะเออก็จะมีซอยที่เขาไปถ่ายรูปกันในที่เป็นดอกไม้ดอกไม้นี่ไงคนก็ชอบมาถ่ายรูปแล้วเป็นดอกไม้เป็นตึกแบบออกเขียวๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนมาดูคนจีนมาดูคนจีน สวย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 นี่ไง ขาวขาวโบ๊ะเลยครับทุกคนขาวโบ๊ะเลยตึกขาวดีเนาะพวกมึงตึกขาวดีนี่ โน่นโน่นด้านในนึกก็แบบโอ้ งดงาม ต้องมีโคมไฟนะ ร้านต่างๆก็เครื่องสำอางก็เยอะนะครับนะเกี่ยวอะไรกับเมืองเก่าวะเครื่องสำอาง ฮะ เนี่ยนะครับก็มาดูบรรยากาศนะครับเผื่อใครได้มาเที่ยวนะครับใช่ถ้าเป็นในเมืองเก่าถังขยะเยอะแล้วแต่มันสะอาดดีเหมือนกันเนาะไม่มีทิ้งขยะเลยนะแล้วก็เออสังเกตอย่างหนึ่งคือสูบบุหรี่ก็ไม่มีคนสูบบุหรี่สงสัยจะแบบโดนห้ามเลย
ไม่มี
ก็ใช่ไงแต่หมายถึงว่าก็ไม่มีคนสูบนะเนี่ยตัดภาพมากูพูดอะ shot feel กูมากเนี่ยผู้ชายคนนี้เดินมาสูบบุหรี่อยู่เนี่ยถืออยู่เนี่ย อ่า เป็นเห็นไหมโบสถ์หนึ่งโบสถ์แล้วครับเป็นไงเออไอ้นี่ก็วันโบสถ์มากอะไป
ไม่ไม่อีกอันนึงเซนปอไง
พอ เออนั่นแหละพอผีมาก็นะโมตัสสะภะคะวะโตไอ้พวกเนี้ยอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <laughs> ยอ เอออ่ะโบสถ์โนบินิก ครับก็สวยอยู่นะแล้วก็เข้าไปได้แต่ว่าห้ามถ่ายระวังไอ้คาเมราทิมหำเขานะ
อ๋อ
แต่แกมันจะโดนไอ้นั่นน่ะผู้หญิงเดินมาอยู่อย่างเงี้ยผู้หญิง
อะไร อะไร
ผู้หญิงเดินมาผู้หญิงทำแบบนี้ทำแบบนี้เลย เอ อ
sorry sorry
เนี่ยตะกี้เขาพูดว่าผู้เย่าอยู่อะไรรู้ดูหมวยตาเม่พูดแบบนี้
เรียกว่าอะไรนะกูเหยา
ผู้เย่าผู้เย่าเออเหมือนเหมือนกับประมาณว่าเขาถามว่าคุณจะเอานี้ไหมเอาอะไรประมาณเนี้ยผู้เย่าผู้เย่า ใช่ไหมวะไม่ใช่หรอกกูพูดมั่ว
ขึ้นอันนี้ก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเลย
เอออ่ะอ่ะดูดูดูเมืองเก่านะครับแต่ละตึกเขาก็จะแบบว่ามีประมาณว่าเรียกร้องความสนใจให้คนมาดู โอ้คนเยอะนะขนาดวันพุธนะเนี่ย เยอะเยอะเยอะนี่อันนี้เข้าไปอะไรอ๋อ Pop Mart Pop Mart ที่ไปซื้อพวกอะไร
เป็นแฟนคลับไหม
ซื้อไอ้นี่ไงอะไรนะ ลาบูบู ลิซ่าไง อ๋อ
เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายนะครับนี่เขาจะไปโบสถ์ให้ได้ครับนี่ฮะ
มาทั้งทีก็ต้องเป็นแลนด์มาร์คสิ
เออแลนด์มาร์กอะแลนด์มาร์กก็แลนด์มาร์ก
มาเก๊า
ใช่ เออโอเคโอเคโอเค
นั่นเลย
ไปกันต่อครับนี่ฮะมีร้านพวกอะไรต่างๆขายพวกยาเวชภัณฑ์อะไรต่างๆเยอะนะฮะเอาจริงถ้าเราหน้าด้านหน่อยเนาะ ก็คือ เราก็เดินกินเดินกินเกือบทุกร้านนี่ก็คืออิ่มแล้วนะ
อิ่มเลย
เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็มีแบบอีกร้านนึงเนี่ย เออแต่ร้านนี้ขายขายดีมากนะร้านนี้
เนื้อเนื้อหมาไหม
อ๋อ thank you
ใครใคร
เนี่ยเห็นไหม ไม่อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ไม่กินอิ่มแล้ว
เฮ้ยหนุ่งเฮ้ยไม่ใช่หนุ่งว่ะ ตุ๋ง
เนื้อวัวไหม เนื้อวัว
ใช่อร่อยมาก
ไม่ได้กลิ่นกลิ่นวัวเลย
อืมอร่อยอร่อยอร่อยตอนแรกนึกว่าจะหวานมากไม่หวาน เนี่ย ไม่ต้องกินข้าวแล้วเดินมาแล้วหยิบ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 ก็คือถ้าใครแบบ
ฟรีทุกร้านครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
มีชิมฟรีทุกร้าน
ทุกพิมพ์ทุกร้านเนี่ยเห็นไหมนี่ก็มี อืมซอยขนมก็ขนมนี่เห็นไหมซอยเขาตัดไอศครีมนะฮะนี่กินเสร็จแล้วปุ๊บอะอย่าลืมนะเอาที่ทาปากมาด้วยนี่แล้วก็ให้แม่ดูโอ้สวยเชียวสวยสวยสวยโอ้สาวจีนสวยเนาะมาถึงแล้วครับอันนี้เหมือนที่ฮ่องกงเลยเนาะเคยไปไหม
ไม่เคยไป
กูก็ไปนานแล้ว <laughs> ไม่ต่างกันหรอกถึงไม่ต่างกันกับพี่หรอก
ใกล้กับฮ่องกงนะ
อยากจะบอกว่าเห็นแล้วแบบโอ้โหเหมือนในรูปเลย เนี่ย
คน
มา มาทำบุญกฐินเหรอพวกมึงหรือกันอะไรเนี่ย
คนเยอะเหมือนในโลก
เหมือนงานในนี่เลยอ่ะเหมือนงานกาชาดที่ฉะเชิงเทราเลยมึงดูคนดิทุกคนครับคนคือ มางานผ้าป่าสามัคคีตุ๋งรถชาวชนตายเออ โอ้โหดูคนดิอันนี้เป็นยังไงประวัติ
พอสอสร้างไม่ไม่ค่อยได้หรอกต้องพิมพ์ข้อสอบ
เออเออไม่เป็นไร เขาก็มีการ ถ่ายทอด อ๋อ นี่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  entrance อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวงว่าเป็นวงอะไรครับ เดี๋ยวใกล้ละนี่ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะถ่ายด้วย มีงานพอดีครับนี่ฮะ โหอันนี้คือสวยมากครับ เขาน่าจะมีถ่ายทอดแหละแต่ว่าตอนไหนไม่รู้ ฮะ
อะไรอะไรล่ะ
ไม่รู้ว่ามันขิมหรืออะไรไม่รู้ใครรู้
ที่ที่ก็ยัง
ตึงแล้วออกทีวีกันไหม เรามานั่งตรงนี้ได้ออกทีวีแน่มึง
ถ่ายทำอะไรพี่เรื่องนะ
ว้าวฮะ เออนี่ครับสวยมาก มีเครื่องเยอะมากเลยนะครับตรงด้านนู้นก็จะมีนะครับว้าว ทุกคนก็คือ โอ้นี่ครับนี่สวยมาก นี่กำลังซ้อมกันอยู่นี่เป็นซอหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ ว้าว ก็ดีนะครับมีงานแบบนี้ก็จะได้ดูอะไรกันเต็มไปที่ไปหมดเลย ก็ยังมีที่ให้เดินขึ้นไปอยู่นะครับนี่ก็เป็นถ่ายทอดสดนะครับจะมีทางเข้าให้คนมานั่งนะครับผมว่าตรงนี้จะสวยนะเพราะว่ามันมีคนนั่งเรียงกันแบบยาวๆแบบนี้เนาะ โอ้เลิศมาดูสักหน่อยโบสถ์นะครับบ้านตรงนี้คือ วี ไอ พี มากมึง แต่ถ้าไม่ตากผ้าก็จะดีอยู่เนาะแต่ก็อย่างว่าแหละมันเป็นวิถีเขาจะไปทำ ไปตากที่ไหนล่ะใช่ไหมกูก็พูดเองตอบเองนะจริงๆไม่ต้องถามก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เออ สวยเออเออ งาม เอาละเข้ามาแล้วนี่ก็คือประตูครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเขาก็จะมีไฟนะครับเปิดแบบสวยงาม อ๋อนี่เลย เป็นประตูโบสถ์ครับ เราก็ไปดูข้างๆดีกว่า สวยดีเหมือนกันเนาะ อ๋อตรงนี้สวยมากเลยอะ เดินขึ้นมาตรงนี้ได้ แล้วก็มีศาลจีนอยู่ตรงนี้ครับที่เขามาไหว้กัน นี่ตึกสูงๆนี่คือตึกที่เป็น โรงแรมนะครับเป็นเชนเดียวกันกับโรงแรมผมนะครับ ที่ผมนอนอยู่นะครับใครที่สนใจก็ไปดู ย้อนกลับไปดู อี พี ได้นะ คนก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ ลากพื้นใช่ไหมไป ไปดูซิเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้าง เข้ามาก็เป็นแบบใหม่ๆแล้วนะเพราะว่าโดนแบบสังหารโหดไปแล้วอันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ครับก็มี ใช่ มีค่าคงค่าเข้า นี่บางคนมาถ่ายกับกำแพงพิพิธภัณฑ์ก็ได้ ก็ไม่ได้เสียตังค์เออก็เก๋เออเนี่ยก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ข้างในก็ไม่มีอะไรนี่ถ่ายตรงนี้ก็คือเก๋กว่าอีกนะครับนะ โอ้ตรงนี้ก็คือแบบเห็นข้างในเป็น มันก็เหลือแต่ประตูจริงๆนะโอ้โหมาก็เสียวเหมือนกันนะทุกคนนี่มันเป็นซากเก่านะครับนะ เห็นไหมซากเก่านี่ก็คือเป็นซากของเอ่อที่ของโบสถ์นี้ที่โดนเผาไปนะฮะนี่เราก็เหมือนกับเข้ามาเขาก็มาให้ดูว่าที่เหลือๆมันมีอะไรบ้างนะครับ อืมนี่ไงที่นี่เข้ามาถ่ายภาพได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ใช้แฟลชนะครับเพราะมันอาจจะทำให้แบบว่าเออ ห้ามเสียงดังนะครับทุกคนครับ ระวังมนุษย์เดิน นี่ครับก็จะเป็นโหสวยนะทุกคน ของจริงสวยมากอันนี้คือแท่นหรือเปล่าไม้กางเขนที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ เขาก็เลยห้ามใช้แฟลชนะครับนี่ก็เป็นโครงกระดูกครับทุกคนครับ โครงกระดูกต่างๆนะก็มาไว้ตรงนี้ นี่ครับก็เป็นเหมือนกับสุสานด้วยเป็นอะไรด้วยแหละเนาะ เดินเข้ามาข้างในก่อนไหม นี่ อืม เนี่ย อ๋อสวย ที่นี่ห้ามใช้แฟลชนะ
ด้านในก็สวยงามมากๆครับแล้วก็เย็นสบายด้วยนะครับร้อนๆเข้ามาที่นี่ก็คือโอเคมากๆห้ามใช้แฟลชเพราะว่านะครับนะมันจะทำให้นะครับของที่อยู่ในนั้นเสียหายได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ครับที่ผมอยากให้คุณมาครับจริงๆประวัติศาสตร์นะครับผมเล่ายาวมากๆเลยครับนะไอ้โจมันตัดออกหมดครับผมฟ้องซะเลยเดี๋ยวไป search เอาเองนะครับว่าประวัติเป็นยังไงครับถ้างั้น
ตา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  อืม ซ้าย
可以去睇啊。
นี่ครับโอ้โหสวยมาก โอ้ Yeah. Just outside? Outside? No? Okay. มาตรงนี้ก็ได้วะมึง โอ้มีการดัดตัวด้วย โอ้ นี่ก็เป็นการถ่ายทอดสดนะครับทุกคนครับนะ ถ่ายทอดสดตรงนี้โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับ ว้าว ไปละ ต้องขึ้นไปไหม ก็คือ เขาไม่ให้ลง อันนี้คือเดินมาให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือกูต้องเดินขึ้นไปใหม่ เพื่อจะวนกลับ เพื่อให้ได้ช็อตสวยๆ โอเค ลำบากครับ แต่ก็ทำครับ ไป นะครับ คุณตึงเขาก็อยากจะได้ที่ติดครับ ตรงนี้ก็คือมีเยอะมากครับ
เท่าไหร่อ่ะพี่ทำไมไม่ติดราคา คงไม่ถึงคงไม่ถึงร้อยมั้งเนาะ
ด้านหลังหรือเปล่า นี่ไงเจ็ดสิบมา
แพงอยู่นะ
ก็แพงไงก็บอกแล้ว
ไปไปดูร้านนั้นดีกว่า
ป่ะ
ร้านนั้น
ยิ่งเย็นก็คือ
ยิ่งดึกยิ่งเยอะ
คนยิ่งเยอะ เพราะว่าเขาจะมาแบบถ่าย ถ่ายแบบว่าแสงเวลาแบบตอนเย็นนะครับทุกคนครับก็จะคึกคักขึ้นครับ นี่ขนาดวันพุธนะเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อืม
เป็นวันหยุดหรือเปล่าวันนี้
แล้วแล้วก็มันไม่ใช่ตรุษจีนมันเกินตรุษจีนมาแล้วเนาะ เกินมาหลายวันแล้ว แต่ว่ามันอยู่ในช่วงอยู่นะฮะตอนนี้เรามาก็คือ ร้านนั้นนะ ไปไปไป ปรบมือเรียก พอเริ่มเย็นนะครับเขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วก็จะเป็นสไตล์สไตล์หนึ่งแล้วก็ตัวงูนะครับนะฮะตรงน้ำพุตรงนู้นนะก็จะเริ่มหมุนแล้วนะครับทุกคนครับ เอาละเรามีนัดครับตอนเย็นเราต้องรีบด้วยนะครับโอ้โหจะทันหรือเปล่าไม่รู้ ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปนะฮะ ขึ้นรถที่โรงแรมของเราครับ ไปกันเลย ไอ้ตึงตึงแล้วตึง ตึงเขาอยากได้เป็นไอ้นี่นะฮะ ที่ติดนะครับไป นี่พอเย็นปุ๊บนะครับก็นางก็จะเปิดละ หมุนละ โอเค เดี๋ยวรอตึงไปซื้อของแป๊บนึงครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้เลยร้านลุงถูกสุดแล้วนะครับ ก็สามารถต่อได้อีกตะกี้เนี่ยร้านนู้นนะครับเจ็ดสิบนะฮะเนี่ยอันนี้สามสิบแปดเอง เออ อ่ะเดี๋ยวดูรอดูครับ เนี่ย ทาร์ตไข่นะครับ ทาร์ตไข่ก็อันนี้ก็คือแบบว่า มันดังขนาดไหนจนแบบว่าเขาต้องมาทำนะฮะ โอเค จุดนี้ก็คือ ติดไว้นะครับเพื่อ เรียกคนมามองจากไกลๆขึ้นมันก็สวยนะฮะแต่เข้ามาก็ประมาณนึงครับ นี่ร้านนี้คนก็มานั่งเยอะ นี่ก็ดีอยู่นะเนี่ย เรากำลังจะเดินไป ขึ้นรถครับ กลับไปเมืองใหม่นะครับที่เราพักอยู่ครับนี่ก็เป็น พาเดินดูครับจริงๆแล้วก็มานอนสักสองคืนนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเหนื่อยมากครับ แต่ดีที่อากาศมันเย็นนะนี่คือเอา เสื้อกันหนาวมาก็คือไม่ได้ใส่เลย ไม่รู้ว่ามาทำไม เราก็มีรถกลับโรงแรมเนี่ยถึงดึกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถพักที่ เมืองเก่าเอ้ยเมืองใหม่ได้นะแล้วก็มาเที่ยวเมืองเก่าครับ รถฟรีด้วยครับ ก็คือไปแอปที่โรงแรมผมก็ได้นะฮะ ถ้าใครที่แบบว่าสนใจนะฮะ ก็สามารถที่ไปแอปที่เหมือนกับไปไปขึ้นที่โรงแรมเราได้ครับคนที่ไม่พักก็ได้เช่นกันนะครับ อ่าของลิสบัวนะอีกอันหนึ่งนะทุกคนนะ ใหญ่ขนาดไหนลองคิดดูแล้วกัน เขามีอีกตรงนี้อีกเต็มเลย
อาณาจักรเขา
เอออาณาจักร ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นเลย เขาดูไหม
ไม่ดู shuttle bus ขึ้นฟรี
ของโรงแรม
ของโรงแรมครับเนี่ย
รับส่งระหว่างที่
ทุกคนครับการที่ไปมาเก๊านะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องจากนะครับนะฮะอ่าสถานที่ใหม่เมืองใหม่นะครับมาเมืองเก่าเนี่ยจะยุ่งยากนะครับเพราะว่าโรงแรมนะครับก็มีอยู่หลายโรงแรมเหมือนกันนะครับที่มีรถฟรีครับโดยที่คุณไม่ต้องพักโรงแรมนั้นก็ได้นะครับแต่เขา support เพราะว่าด้านในข้างล่างเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบว่าพวกคาสิโนพวกอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบทำทุกอย่างครับให้คนไปหมุนเวียนในนะครับนะที่ต่างๆของเขาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายมาก Wi-Fi Wi-Fi นี่ก็คือแบบมีทั้งเมืองเลยนะครับถ้าใครที่สนใจนะก็เข้าไปสอบถามผมใน Open Chat ได้หรือว่านะครับนะผมปักหมุดให้แล้วนะครับกับโพสต์ปักหมุดของผมนะครับนะก็ลองไปคลิกดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะครับ
ใหม่กับที่เก่า
ใช่อันนี้ที่เก่า
ที่เก่ากับที่ใหม่
ที่ใหม่เออก็คือตอนนี้ก็คือกูเกือบตายแล้วตอนนี้
เหนื่อย
เหนื่อยฟรีครับทุกคนครับ โอเค ตอนนี้ก็คือกูขึ้นรถ ถามตึงบอกว่าใช่ไหมใช่ตอนนี้ขึ้นมาไม่แน่ใจแล้วครับ เอาไงวะ
Welcome aboard
มันไปหลายที่นะมึง
We wish you a Merry Christmas.
ไม่ใช่ละ โชเฮ้ยเพเซนโจเปล่า น่าใช่เพราะว่าเรามามาด้านนี้แหละ ลุ้นกันด้วยนะฮะ ปวดเขี้ยวก็ปวดเขาจะนัดแล้วก็ถึงเวลาแล้วโอ้เหนื่อยครับ นี่ฮะที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ครับด้านนี้เลย โอ้ขับเร็วมากทุกคนรถคือผมจะบอกอย่างนี้นะว่า เราอยู่ที่นี่นะบางทีเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ถ้าผมอยู่มาพักโรงแรมนี้นะ แทบไม่ได้ใช้ อินเทอร์เน็ตเลยนะครับคือทุกโรงแรมที่มีในหมาเก๊านี่นะครับ ทุกโรงแรมนะพูดว่าทุกโรงแรมเลย มันจะมี Wi-Fi ฟรี Wi-Fi หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นโรงแรมที่เราอยู่นะครับแกรนแกรนบัว นะครับ แกรนบัวพาเลทเนี่ยก็คือ เรามีรถรับส่งที่ต่างๆที่ท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เล่น Wi-Fi แหละแล้วเวลาออกจากโรงแรมแล้วจะทำไงนะฮะ ไปตามโรงแรมไปตามจุดต่างๆนี้มี Wi-Fi หมดเลยนะครับ แล้วก็บนรถครับก็มี Wi-Fi ฟรีครับทุกคนครับแล้วเร็วด้วย เออเลิศ สวยอยู่นะถ้าวันนี้ไม่มีหมอกนี่คือแบบคงจะสวยน่าดูเลยครับ โอ้ด้านนู้นสวยมากตึง ถ่ายให้หน่อยด้านนู้นเออ
นี่อันนี้เป็นมาเก๊า Tower นะครับ ก็เราสามารถขึ้นไปชมเมืองได้
มันพูดไปให้มันพูดไปครับทุกคน มันนึกว่าไมค์อยู่กับมันนะฮะ <laughs> ดีมันก็พูดไปครับ เออมันบอกดูวิวดูอะไรนะโอเคเห็นไหม เออ <laughs> คือคือตอนนี้ทุกคนเห็นก็คืออ่าระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่นะครับอย่างที่บอกไปครับว่าแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับโอเคเลยสุดยอดครับฮะเอาละมา
ว่ามันอยู่นี่
ไม่
ผมพูดอย่างเดียวเมื่อกี้ พี่ได้ยินผมพูดไหม
พี่ก็นินทาแกอยู่ในนี้ไง เออนินทาว่าเนี่ยมันกำลังพูดอยู่ครับ นี่ทุกคนดูสวยไหมสวยนะ อืม โอ้ทุกคนครับสวยมาก ตึกแต่ละตึก
คนโรงแรมคนละโรงแรม
อืมอืม มาถึงจนได้ครับกับน้องตึงวิ่งกันชิบหาย เอาละเดี๋ยวมาปิดคลิปกันหน่อยซิตึง
คืนกันไหม
ฮะ
คืนคืนอะไรกัน
ก็ไปคืนกับเขามั้ง
คืนที่ไหน
รอคืนกับเขาเดี๋ยวเขาจะได้แบบนั้นโอเคมา
อ๋อ
วันนี้นะครับก็ พาตึงมา เรียบร้อย เป็นไงบ้างวันนี้
ก็สนุกครับก็เหนื่อยด้วย <laughs> เหนื่อยเดิน
เหนื่อยเนาะ
เดินเยอะมาก
เดินเยอะมากใครที่แบบเตรียมรองเท้านะนี่เป็นรองเท้านะครับ เราก็ใส่รองเท้าแบบธรรมดามาเลยแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเช็คอากาศแล้วก็ไม่ต้องเอา เสื้อกันหนาวไปนะครับ
อันนี้มาดีกว่า
โอเค
อารมณ์พกลงมาด้วย
เอาฝากฝากติดตามให้พี่หน่อยเร็ว
ก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเพิ่มทรัพย์ไปเที่ยวคนเดียวได้นะครับ
ไม่มีคำว่าไปเอาใหม่ห้าสี่สามสอง
เพิ่มทรัพย์เที่ยวคนเดียวครับ
เออทำอะไรบ้างเพิ่มซับเที่ยวคนเดียว
ก็ ไป subscribe ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กด subscribe เออ
โอเค <laughs>
โอเคครับแล้วเจอกันครับ bye ใครอยากรู้เรื่องข้อมูลข้อมูลต่างๆนะอย่าลืมนะเข้าไป Open Chat ครับแล้วใครอยากเป็นผู้โชคดีหรือโชคร้ายแบบเขานะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นเกมสนุกๆแล้วก็ได้มาเที่ยวกับผมแบบนี้นะครับอ่ะจะพยายามจัดให้เยอะที่สุดนะครับนะ bye bye
บาย
ไม่ได้ต้องต้องแบบนี้
บาย
bye
บาย
วันนี้นะครับนะก็กินเรียบร้อยเราจะไปดูสีสันขอแบบว่าเอาดูแบบง่ายๆก่อนเลยนะดูครับนู่นนะไกลๆตรงนู้นหูสีแบบห้านาทีอะไรอย่างงี้นะเขาบอกนะอ๋อตามรีวิวโอ้โหมันดูรีวิวมาเว้ยเฮ้ยหอไอเฟลจริงๆมันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยตอนแรกนึกว่าแบบมันทำเล็กๆ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure.